สุดยอดเลยครับอร่อย ครับนี่คือแกงผำนะครับพี่น้อง วัตถุดิบที่ใช้ในการทำก็คือ ใส่หมูนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ใส่เนื้อหมูไปด้วยนะครับ ซื้อใส่เนื้อหมู3ชั้นเองนะครับ เราปรุงให้สุกเสียก่อนนะครับปรุงเนื้อหมูให้สุกเมื่อสุกแล้วเราค่อย ใส่ผำลงไปนะครับและที่สำคัญนะครับคือเราจะต้อง ใส่ผักชีลาวลงไปด้วยครับ น่ารับประทานมากๆเลยนะครับแกงผำนะครับ ของหากินยากของ อาหารอีสานขนาดแท้ ไม่กินน้ำกันพี่น้องสุขูสุขคนแกงผำครับ อาหารอีสานขนาดแท้ๆนะพี่น้องมื้อนี้ มาผมเป็นพี่น้องสุขูสุคนมากินน้ำกันนะครับแกงผำชามยักษ์นะครับ เฮ็ดเองกินเองครับ แซ่บไปเลยนะพี่น้องมากินน้ำกัน สุดยอดเลยครับอร่อย แกงผำชามยักษ์ใส่เนื้อ นะครับ ใส่ผักชีลาวด้วยครับ อร่อยมากๆเลยครับ น่ากินมากครับแกงผัก ของหากินยากนะครับ อร่อย สุดยอด วันนี้กินอาหารชามเดียวครับแกงผัก มันจะกรุบกรุบกรุบเหมือนสาหร่ายนะครับสาหร่ายถ้าใครกินสาหร่ายก็จะอร่อยครับ หรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าสาหร่ายเมืองไทยนั่นเอง กรึบกรึบกรึบอร่อยดีครับ สุดยอดความอร่อย นี่นะครับพี่น้อง สำหรับ นะครับ เผื่อท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ สำหรับอันนี้นะครับ ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม